ศิลปะนี่นะครับก็คือเขาเรียกว่าอะไร ส่งสุขหมายเลข2ครับ อันนี้ก็จะเป็นโอ้เป็นกล่องครับ แล้วก็เปิดกล่องออกมาก็จะมี ที่เห็นชัดๆก็เป็นหมีเป็นกระเป๋าอะไรพวกนี้นะครับ มีทั้ง ผู้ส่งนะครับ ปุ้มปุ้ยนะครับ แล้วก็ผู้รับ ส่งไปที่จังหวัด พัทลุงนะครับ ก็บอกว่าอะไร ในชีวิตยุคปัจจุบันครับทำให้ความวุ่นวาย มากขึ้นนะครับ ความสุขน้อยลงนะครับ เราอาจจะเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีครับ แต่ว่าในมุมมองของข้าพเจ้านะครับ คือการมีความสุขกับการจับจ่ายใช้สอยผ่านออนไลน์โดยไม่ต้องเสียเวลาไปเลือกซื้อที่อื่นครับ จึงเป็นแรงบันดาลใจที่จะถ่ายทอดผลงานครับในรูปแบบเสมือนจริงครับ ก็ ซื้อของออนไลน์ครับ นะครับ มีเงินก็ซื้อนะครับ ถ้าประหยัดก็เก็บไว้